ครับก็ต้องกราบสวัสดีด้วยครับน้าๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วันนี้น้าบาสก็ ออกมาหาคลิปให้น้าชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวไปชมนี่ครับ กบยางไอ้ตูบยางครับตัวนี้ราคาตัวละ70 บาทครับหมายก็ เป็นสภาพ แน่เลยครับ เดี๋ยวไปชมครับเดี๋ยวดูน้าบาสตีนะครับด้านหลัง มีตัวกัดหรือเปล่านะครับ ราคา70 บาทใช้ได้จริงไหมเดี๋ยวไปดูนะ ตีก็กอมา แรกๆก็ตีมากอมาเฉยๆก่อนนะครับ คือ การปลาเคี่ยวนะครับบางทีปลาเคี่ยวเคาะแล้วมันไม่กินนะครับ แต่ถ้ามันไม่กินแบบกอธรรมดาเราค่อยเคาะ กัดแล้วก็โดนกัดแล้วก็โดนครับ โดนครับนะ โดนครับ กัดข้างหน้าเลยครับ โดนครับนะ กบยางไอ้ตูบยางนะครับ กัดเข้าไปแล้วก็โคตรแซบแน่ๆนะฮะ กัดแล้วซับเลยนะครับกัดระแวงครับปลา ใส ปลาอ้วนๆเลยครับ อ้วนมากครับดูครับท้องนี่ป่องเลยครับ กบยางไอ้ตูบยางนะครับเนี่ยเลือดแตกครับ อ้วนปึ๊กเลยครับปลาหน้านี้ ฝากด้วยนะครับกบยาง ไอ้ตูบยางนะครับราคาตัวละ70 บาทนะครับที่ร้านลาบลีฟิชชิ่งชอบนะครับมีวางจำหน่ายนะครับร้าน กอล์ฟฟิชชิ่งนะครับอำเภอจอมบึงนะครับแล้วก็ร้านฟิชชิ่งสเตชันนะครับโดยบริหารงานของนพีทนะครับที่เยื้อง หน้าโรงเรียนเทคนิคโพธารามนะครับหรือว่าแยกทางเข้าโพธารามนะครับโรงเรียนโพธารามนะครับโพธาราม ฝากไว้ด้วยนะครับใต้แบรนด์กบกูนบานะครับ ราคาย่อมเยาใช้ได้จริงนะครับ คุ้มราคาแน่นอนครับ กบยางไอ้ตูบยางนะครับ สุดยอดครับผม